อาตมาก็ไม่ใช่ผู้แก้กรรมเพราะกรรมมันเป็นของเราทุกคนอาตมาไป ขว้างหัวหมา เผาลังนกบาปกรรมมันก็ตามสนองอาตมาอาตมาก็ได้เห็นแล้วก็เป็นกรรมของอาตมาไม่ใช่กรรมของโยม อาตมาเผาลังนกไฟมันก็ไหม้เตียงอาตมาคนเดียว อาตมาขว้างหัวหมา เมื่อเป็นเด็กวัด พอมาเป็นเณรไม้ตกใส่หัวอย่างเงี้ยอาตมาก็ใช้ของอาตมาเอง โยมก็ไม่ได้ใช้กับอาตมานี่กรรมใครกรรมมัน เหมือนโยม โยมไปทำบาปมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ อายุเริ่มน้อยๆขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน เราระลึกได้หรอกกรรมของใครของมันอันนี้แหละ ของใครของมันนี่แหละก็คือสิ่งที่เราทำไว้ เพราะนั้นน่ะใครจะไปแทนรับใครก็ไม่ได้ มันจะต้องว่าแก้โดยตัวของตัวเองนั่นแหละ อย่างที่ อาตมาได้เล่าให้ฟังอ่ะ ไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยถ้าบทบทเขาจะไม่ปล่อยเขาก็ไม่ปล่อย เขาก็ต้องมีของแลก เขาก็ต้องมีของแลกต้องเอาบุญแลกเขา ไม่ใช่เอาบาปไปแลกเขา ยิ่งไปต่อต้านยิ่งไปแช่งชักหักกระดูกยิ่งหนักเข้าไปอีก ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับคนต่อสู้กัน คนโกรธกันนี่แหละ อย่างประเทศที่กำลังรบกันเนี่ยคนโกรธกันก็จะเอากันให้จิบหายไปหัวไปข้างหนึ่งแหละ เขาไม่ให้เหลือกันหรอกว่าง่ายๆก็ตายไม่เผาผีกันว่างั้นแต่ แต่ที่นี่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกเอ๊ะวิธีนี้ก็ไม่ถูกก็พระญาติของพระองค์ พระพระเจ้าวิทูธปะ ยกทัพมาจะ ถล่ม ญาติฝ่ายกบิลพัสของพระองค์ พุทธเจ้าเสด็จออกไปห้ามถึงสามครั้ง ครั้งที่สี่ท่านปล่อยเลยห้ามไม่ได้แล้ว กรรมของพระญาติก็มี กรรมของพระญาติญาติของพ่อแม่พี่น้องของพระองค์ กรรมอะไรกรรมไปฆ่าสัตว์อย่างเช่น พุทธเจ้าบอกในอรรถกถาบอกว่า พระญาติในชาติหนึ่ง ได้ไปเบื่อปลา เอายาเบื่อโรยลงไปในน้ำ จนปลาตายกันปลาใหญ่ปลาน้อยโอ้ตายกัน นี่แหละกรรมอันนั้น ปลาตายหมู่ ผลที่สุดก็ต้องมาตายหมู่ ญาติพระญาติเมืองกบิลพัสถูกเจ้าวิทูธปะผู้เป็นลูกของ พระนางวาสภคติยา ซึ่งก็เป็นลูก ลูกอนุภรรยา ของพระเจ้ามหานามะ ยกทัพมาถล่มฆ่าจนไม่เหลือ ฝ่ายพระเจ้าสุภพุทธะ ผู้เหมือนกับเชื้อวงพญาติของพระพุทธเจ้า ก็กลับมาทำลายล้างเมืองกบิลพัสให้ล่มจมวินาศฉิบหาย พระเจ้าวิทูตภะก็หนีกรรมไม่พ้น ถูกน้ำท่วมตายตายทั้งกองทัพ ที่เหลือก็เหลือที่รอดก็รอดนะก็เหมือนกันกับไปฆ่ากบิลพัสเท่านั้นที่รอดก็รอดที่ตายก็ตายส่วนใหญ่ตายแม้แต่วิทูตภะก็ตาย นี่คือวงเวียนกรรมที่มันจะชดใช้กันอยู่อย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเราก็ต้องให้อโหสิกรรมนี่แหละโยม กรรมที่เรียกว่าอโหสิหรือว่า ไม่ให้เกิดกรรมต่อไปเนี่ยถ้าแรงมาก็แรงไปนะตาต่อตาฟันต่อฟันมันก็กระทบกันก็ ก็ทำลายล้างกันอย่างเดียว ไม่มีการที่จะให้อภัยกันหรอก ต่อเมื่อใดมาให้อภัยกันแล้วนั่นแหละ นะต้องให้ อโหสิกรรมกรรมที่ต้องให้อโหสิกรรมนี่แหละเป็นกรรมที่ กลางๆว่าเออเราไม่ต้องทำกันต่อไปแล้วนะ เราไม่ต้องทำกันต่อไปแล้วนะอย่างสมมติพระเทวทัตกรรมจองผูกจองเวรเนี่ย มันไม่จบไม่สิ้นนะ จองเวรพระพุทธเจ้าแย่งกันซื้อผ้าของเศรษฐีนี โดยถาดทองคำของนางเศรษฐีนีมา ซึ่ง พระเทวทัตเองได้ไปพบหญิง เศรษฐีนีตกตกลำบากเอาถาดทองมาแลกเอาผ้า เขาก็ ผ้าทั้งห่อนะยังมีค่าน้อยกว่าถาดทองคำ แต่พระเทวทัตไม่เอา เขาแลกสักสิบชิ้น แต่พระโพธิสัตว์ไปพบพระโพธิสัตว์เอาผ้าทั้งห่อให้เลย ได้ถาดทองมาใบเดียวโกรธเทวทัตโกรธพระพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นมาอาฆาต พุทธเจ้าได้เป็นสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองตรัสรู้ไปแล้ว ท่านก็หลุดนิพพานไปเลย ฝ่ายเทวทัตจองกรรมจองเวรตกนรกจนถึงทุกวันนี้นี่เห็นไหม คนที่ไม่คลายโทษคลายกรรมคลายเวรเกิดมาก็ต้องพบกันอีก ต้องไปจบ กันที่กรรมนั่นแหละถูกแผ่นดินสูบไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่ไม่ ไม่ไม่หลาบไม่จำ